นั่งเครื่องบินมาเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยแล้วรอเหนื่อย
รอนานเหรอ ตอนสิบเอ็ดโมงยี่สิบนาทีกำลังตื่น อันนี้คือ
รอรอร่วมสองชั่วโมงอ่ะว่าง่ายเลย
รวมสองชั่วโมงแม่บอกไงออกมาข้างนอกก็ยังเจอแม่อยู่ไปพร้อมหรือยังไปรับป๊า มันก็จะเที่ยงแล้วไง
ไอ้ไอ้นั่นน่ะแม่มันลงมาตั้งนานแล้ว
ใคร <laughs> ก็เขาลงมาตั้งนานแล้วไงก็ต้องรอต้องดูเช็คสถานที่ว่าขอนแก่นสนามบินเป็นยังไง
เดินนะสนามบินนะชั้นแรกชั้นสองชั้นแรกชั้นสองเลย
อืม
สี่ห้าเที่ยว
อืม ก็แม่บอกว่า
จนจนจนกระทั่งบอกรถมาแล้วเนี่ย ไปรอข้างนอกยังลืมกระเป๋าเลย
ก็ลืมกระเป๋าแล้วก็ไปยุ่งตุ้งตั้งกันอยู่ตามภาษาสองคนแก่
อะไร
โอ้ขอบคุณเราตุกๆครับ สวัสดี อืม
เฮ้ยบางทียาวไล่ไปเยอะไปได้ฮะ เห็นใจแฟนเพลงบ้าง
เรียกได้มันนอกมากเลยแฟนเพลง
อ้าวสมัยก่อนห้าหกสิบปีก่อนที่เขาไม่เรียกแฟนเพลง
เขาไม่ได้แฟนเพลงเลยเขาเรียกแฟนคลับ
โอ้ยไอ้ขับส่วนขับ
สวัสดีครับมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านครับวันนี้เหรอ ก็วันนี้พบกันนะครับเข้าค่ายลูกเสือในตอนตีนตอนเย็นนี้นะครับผมกับผมไปไปริโอหนุ่มธนดลออฟสเตทฟัสแล้ว ใครไปคนหนึ่งโจเหรอ เนี่ยใครไม่ได้
มันมัน
พอก่อนพอก่อนยังยังต้ม
มันมันนี่มันมันมันไอ้นี่
อืม
ขยันไล่เกิน
คนแก่นั่งนั่งแบบนี้ไม่ค่อยได้นะครับ ต้องนั่งเบาะสูงๆได้เท่านั้น
ทรมาน
อืม
เอามาทรมานเนี่ย
ปลาย ปลายหน้าเหมือนพ่อมาก ไม่เหมือนเลย ที่จริงสันจมูกน่าจะได้พ่อนะแต่ไม่ได้พ่อได้แม่
เดี๋ยวไปศัลยกรรมไง
เออเดี๋ยวไปศัลยกรรม คุณเชษชัยเขาจะออกเงินให้ผมไปศัลยกรรมเอง
เออ
ใช่ไหม
ว่า เดี๋ยวจะส่งไปเกาหลีเลย
โอ้ส่งไปเกาหลีไปศัลยกรรมเหรอ
อืม
ไม่ทันมุก ทำเลย ตาปลายเหมือนป้าเลยตาตีบไงครับใช่ไหม
เราเทเองก็น่า
เฮ้ยผ่ามาแล้วนะ
เสริมตาแล้วเหรอ
ตัดมาแล้วนะ
เนี่ย
ถ้าไม่เอาปิดไปแล้ว
<laughs> ถ้าตาปลายเป็นเหมือนป้าตาก็จะปิด ไปลืมตาไม่ได้ทีนี้หนังตาเยอะเกินไป
รอรอ
ป๊าน่ารักปายก็น่ารัก
ต้อง ข้าวมาก่อน
มากับยายเบนด้วยครับ แม่จะกลับบ้านกันทะลัก เหลือน้องต้าน้องต้าไม่รู้หายไปไหนตั้งแต่ ตั้งนานแล้ว ไลฟ์เล่น
ไอ้ต้ามาตั้งเมื่อไหร่เมื่อเช้าเนี่ย
เมื่อวาน เอากินข้าวหรือเรา
ข้าวที่ไหนก็ไม่มีมา
เอามาแล้วไง เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับทุกคน ไอ้พวกกฎหมายฝันดีราตรีสวัสดิ์ วันนี้เจอกันเข้าค่ายลูกเสือแชมปิ้ง ได้ข่าวว่าบัตรหน้างานก็เหลือเพียบเลยนะครับ เนี่ยเจอกันบ๊ายบาย